เก๋งอีโคคาร์ปีใหม่โฉมใหม่แค่ตัวเริ่มออปชั่นก็คุ้มแล้ว แถมยังได้แม็กแต่งพร้อมส่วนลดไปเลย สวัสดีครับ อยู่กับผมปืน Starcar รถมือ 2ปทุมธานี ราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดูรถเก๋งอีโคคาร์ปีใหม่โฉมใหม่ ออปชั่นคุ้มราคากับเจ้า Mitsubishi Mirage 1.2 GLX นะครับ ปี 2019 นะครับ และคันนี้มาในราคา 389,000 บาทนะครับ และอย่างที่ผมพูดไปมาจากคลิปนี้นะครับ มีส่วนลดไปด้วยนะครับ เพียงแค่แคปคลิปนี้ไป รับส่วนลดไปเลย 50,000 บาทนะครับ คันนี้จะเหลือเพียง 339,000 บาทเท่านั้นนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าแค่แคปไปคุ้มจริงๆนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถปีใหม่โฉมใหม่สภาพสวยๆกันอยู่ก็มองไปเจ้าคันนี้ได้เลยมาคันนี้มีอะไรบ้างเคยทำรีวิวไปบ้างแล้วนะครับก็จะไม่พูดอะไรมากแต่ก็ให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับว่าสภาพน้องก็ยังสวยงามเดิมๆอยู่เลยนะครับผมไฟหน้าอะไรต่างๆ multi-reflector ที่ให้มาหลอด LED ข้างในทุกอย่างสภาพดีอยู่เดิมนะครับผมกระจังหน้าแรงต่างที่มีเส้นโครเมียมมาโฉมนี้โฉมใหม่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนในส่วนของมิตซูก็จะเป็นโฉมประมาณนี้เลยจะชอบมีนี่นะครับโครเมียมเป็นทรงบูมแมลงอย่างนี้และคันนี้เจ้าของเก่าไปทำเป็นนี่นะครับไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะครับปกติตัว 1.2 GLX จะไม่ได้นะครับผม แล้วก็แรงต่างสภาพด้านหน้าก็พูดกันไปเยอะแล้วนะครับกับเจ้ามิตซูก็เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับว่าสภาพเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างโอเคครับมาต่อในส่วนของเครื่องกันเลยนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซี 3 สูบ 12 วาล์วนะครับพละกำลังอยู่ที่ 78 แรงม้าพื้นฐานเครื่องยนต์แรงต่างก็จะเป็นตัวเดียวกับเจ้า 4 ประตูนะครับแอทราเลยแรงต่างก็คือสภาพตรงนี้บอกเลยว่าก็สวยสมบูรณ์มากนะครับมาให้ดูสภาพคันหน้ากันหน่อยสภาพคันหน้าอะไรต่างๆก็ขอให้ดูกันเลยนะครับว่ามันไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนี่ก็เรียงตัวกันสวยงามนะครับผมรูกลมๆไม่ได้พ่นสีมาสภาพค่อนข้างโอเคแล้วก็นี่นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับนี่จะมีตรงส่วนตรงนี้นะครับซีลนะฮะอะไรต่างๆเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับก็จะอยู่กันเดิมๆนะครับผมตรงเบ้าโช้คไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับผมตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ดูได้เลยนะครับนี่สภาพอะไรต่างๆก็สวยงามดีนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็รับประกันเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน 100% ไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของฝาโป้งเราให้ดูกันหน่อยว่าอะไรต่างๆก็ยังรูกลมคมกริบนะครับไม่ได้มีพ่นมานะครับข้างในนะครับฟังเสียงได้นะครับผมก็ดูได้เลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวกันสวยงามไม่มีชนไม่มีบุดเบี้ยวมานะครับมอกอะไรต่างๆสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่แล้วก็นี่นะครับเดี๋ยวจิกให้ดูนะครับซีลแรงต่างนะครับนี่จิกนะครับจิกไปก็ยังมีรอยอยู่เลยนะครับผมจึงจิกเข้าอยู่ตรงนี้ถ้ามันไม่มีชนมาจริงแล้วเรื่องเครื่องเรามีรับประกันอะไรบ้างตรงนี้เรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU 1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับพร้อมกับการรับประกันอีกกว่า 179 รายการเลยบอกว่าออกไปอุ่นใจแน่นอนพร้อมกับการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับก่อนออกรถไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตรงนี้เราจัดการให้หมดเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับแล้วก็ไว้ใจเราได้นะครับเวลาออกรถกับเรามา ให้ดูกันอีกส่วนหนึ่งนะครับด้านข้างที่ผมบอกไปในไฮไลท์มีในส่วนของล้อแม็กแต่งมาด้วยนั่นก็คือนี่นะครับล้อแม็กแต่งสีเทานะครับบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับตัดกับตัวรถได้เป็นอย่างดีทรงนี้บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับแค่ราคานี้นะครับ339,000 บาทได้ล้อแม็กแต่งอย่างนี้ไปสวยงามมากพร้อมกับนี่นะครับคันนี้นะครับเป็นขอบ 15 นิ้วนะครับก็บอกเลยว่ามันก็เข้ากันพอดีกับตัวรถพอดีเลยนะครับมาและในส่วนตรงนี้นะครับตรงนึงนี่ครับกระจกอะไรต่างๆเป็นระบบปรับไฟฟ้านะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงนี้เลย บอกเลยว่าค่อนข้างสวยนะครับนี่ดีไซน์แรงต่างหลบมาเป็นเส้นสี่เหลี่ยมนี้ค่อนข้างสวยนะครับไม่ได้แบบเป็นดวงโตๆแบบสมัยก่อน แล้วก็โอเคมาในส่วนของภายในนะครับก็ให้ดูสภาพกันหน่อยนะครับว่าแผงประตูอะไรต่างนะครับนี่สภาพสวยงามมาก แต่ก็ด้วยความเป็นรถมือสองตำหนิมันต้องมีเป็นเรื่องปกตินะครับเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็อาจจะมีนะครับโครเมียมตรงนี้อาจจะลอกเล็กๆน้อยๆครับตรงนี้แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับผมอ่ะ นี่นะครับในส่วนของเบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับที่สภาพสวยๆเลยนะครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะอาจจะมียับเล็กน้อยเกิดจากการนั่งการขับขี่อะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวในส่วนของออปชันตรงนี้นะครับเราก็ให้ดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างมา ตรงนี้ครับระบบปรับไฟฟ้าหมดแล้วขึ้นลงออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมเซ็นทรัลล็อกอะไรต่างๆก็มีมาให้ ตรงนี้นะครับกระจกอะไรต่างๆปรับไฟฟ้าอย่างผมพูดไปแล้วก็เป็นระบบพับไฟฟ้าด้วยนี่นะครับตรงนี้ครับก็จะมีในส่วนของโหมด traction control นะครับการลื่นไถลอะไรต่างๆก็มีปุ่มปิดปุ่มเปิดมาให้นะครับผมในส่วนของออปชันอะไรต่างๆเลขไมล์เดี๋ยวผมจะไปรีวิวในส่วนของภายในอีกทีนึงนะครับไปกันเลย เข้ามาไม่พูดอะไรมากนะครับสตาร์ทรถกันเลยดีกว่ามานี่นะครับ อาจจะได้ยินเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับคันนี้มีเปลี่ยนท่อมาด้วย แล้วก็เลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับก็คือ 68,018 กิโลเมตรนะครับไมล์ประมาณนี้สำหรับรถปี 2019 ผมก็มองว่ามันก็กลางๆนะครับไม่ได้เยอะมากแต่ไมล์ประมาณนี้ไมล์ปกติแท้แน่นอนนะครับไม่มีกอไมล์กับไมล์นะครับผมมาแล้วก็ในส่วนของออปชันอะไรต่างๆก็อย่างแรกเลยนะครับตัวนี้ตัวเริ่มก็จริงแต่ว่ามีในส่วนของปุ่ม multifunction มาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนสถานี FM AM อะไรต่างๆโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยกอเพลงเปลี่ยนสถานีได้หมดเลยตรงนี้ค่อนข้างครบแล้ว แต่ก็จะมีในส่วนของนี่นะครับบลูทูธมาให้ด้วยนะครับนี่รับสายวางสายอะไรต่าง speak ก็มีมาให้นะครับตรงนี้ทำงานคู่ๆกับตรงนี้เลยครับจอทัชสกรีนที่ให้มานะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับไม่ได้ต่อได้แค่ FM AM นะพูดถึงก็เดี๋ยวเอาจะมาต่อให้ดูกันเลยนะครับนี่อ่ะผมพกมือถือมาอีกเครื่องนึงครับเพื่อกันนี้โดยเฉพาะเลย ตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของ USB นะครับก็คือเนี่ยผมเอาสายมาถ้าเสียบกับตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะเราก็สามารถเสียบกับมือถือ ได้เลยนะครับผมอ่ะนี่พอเสียบไปแล้ว นี่นะครับ ปึ๊บขึ้นมานี่ครับปุ่ม Android Auto จะงอกขึ้นมาอย่างนี้นะฮะอ่ะ มาแล้วแล้วก็นี่เรากดนี้ก็คือเป็น map ได้นะครับ เปิด map ได้เปิดเพลง Spotify ได้ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องไปดูที่มือถือนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยให้เราเนี่ยละสายตาจากถนนได้น้อยลงขึ้นนะฮะก็คือไม่ต้องแบบเสียเวลาไปดูที่โทรศัพท์นะครับ ก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ และอะไรต่างๆก็ทำงานได้ค่อนข้างดี ก็ค่อนข้าง smooth ดีนะครับ ถึงจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะนี่ก็ดูได้เลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ ว่าจะไปไหนถ้าเราเซตไว้นะฮะตามประวัติการที่เรา search อะไรพวกนี้ต่างๆ ก็ทำได้ แล้วก็นี่ Spotify อะไรต่างๆ ตรงนี้ถ้าไม่ได้ล็อกอินไว้ก็ไม่ขึ้นนะครับ ไม่เป็นไร แต่ก็ในส่วนนี้ผมบอกเลยว่าจอตัวนี้ทำหน้าที่ของมันได้ครบครันมากแล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ระบบแอร์แรงต่างระบบปรับอากาศนะครับ เป็นแบบ manual นะครับ ปรับมือหมุนนะครับ นี่ดูได้เลยว่ายังทำงานได้ปกตินะครับนี่ นี่นะครับพอเปิดปุ๊บแอร์ทำงานนะครับนี่ก็เริ่มเย็นขึ้นมาทันทีเลย ก็บอกเลยว่าแอร์ตัวนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมมาถัดลงมาในส่วนของเกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT นะครับผมนี่เจ้าของเก่าแต่งหัวเกียร์มาด้วยนะครับก็คือเวลานั้นก็จับถนัดมือนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับเวลานั้นก็คือเข้าง่ายๆนะครับผมเวลาเป็นขั้นบันไดเนี่ยคือมันจะให้ feel สัมผัสที่ไม่หลงนะครับจำสัมผัสนี้ได้เลยนะครับเวลานั้นเราเข้า N ปุ๊บนี่ติดและไป R ไม่ได้ตรงนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็คือสำหรับมือใหม่นะครับขับเกียร์ออโต้ไม่ถนัดนะครับบางทีเข้าเกียร์เลยตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคสำหรับตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพรอบคันกันต่อเลยนะครับโอเคครับมาดูในส่วนของสภาพรอบคันกันต่อเลยสำหรับใครที่ต้องการความชัวร์นะครับว่าไม่มีชนมาจริงๆก็แกะเม็ดอาร์คให้ดูกันเลยนะครับนี่นะฮะเรียงตัวกันสวยงามนะครับไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของด้านข้างด้วยนะครับว่าไม่มีชนเข้าด้านข้างมานะครับมานี่นะครับในส่วนตรงนี้โอ้ยแกะยากจริงเคยแกะกันบ้างหรือเปล่านะครับเนี่ยรถใหม่จริงๆนะฮะดูได้เลยเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยงามนะครับผมไม่มีชนมาอย่างแน่นอนติ๊กเกอร์เติมลมยางอะไรต่างๆตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับผมอ่ะซอกในอะไรพวกนี้นะครับรอยน็อตไม่มีขยับมาเลยนะครับบอกเลยว่าสภาพนี้เดิมๆนะครับรถเดิมๆนะครับมีแต่งแค่ล้อแม็กกับหัวเกียร์นะครับผมมาแล้วก็ท่อ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้มาดูกันต่อในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันเลยนะครับผมแล้วก็ให้ดูสีกันอีกนิดนึงนะฮะดูได้เลยว่าสภาพสีแรงต่างไม่มีร่องรอยนะครับเป็น รอยลักยิ้มหรือว่ารอยขีดข่วนมาเลยสภาพสีขาวๆเนียนๆสวยๆเลยนะครับมา แล้วก็ในส่วนตรงนี้มาแกะให้ดูกันเลยนะครับไม่พูดเยอะมากนี่ ดูได้เลยนะครับไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมด้านข้าง นี่นะครับตรงนี้สีขาวอาจจะมองยากนิดนึงแต่มีแน่นอนนะครับผมนี่ดูได้เลยนะครับไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนแล้วก็ในส่วนของการนั่งด้านหลังอะไรต่างๆนั่งให้ดูกันเลยนะครับผมสูง 180 การนั่งด้านหลังนะครับปรับเบาะด้านหน้ามาแล้วด้วย ก็คือเห็นได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะนั่งได้แต่ก็อึดอัดนะครับเข่ามันจะพอดีเป๊ะๆเลยนะครับนี่คือปรับเบาะด้านหน้ามาแล้วนะครับก็คือผมนั่งมาแล้วแล้วก็เฮดรูมเนี่ยก็มีความเหลืออยู่นะครับแต่ไม่สามารถพิงได้นะครับถ้าพิงคือหัวมันจะติดนะฮะก็คือค่อนข้างโล่งหัวในระดับหนึ่งเลยนะครับนี่ แต่ก็นั่งได้นะครับไม่ได้แย่อะไรนั่งไประยะทางใกล้ๆนี่คือยังนั่งทำได้อยู่นะครับก็คือนั่งกันไป2คนโอเคเลยนั่ง3คนก็อาจจะหายใจไม่ออกนะครับมันอึดอัดตรงนี้ก็พูดกันตามตรงนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถ5ประตูนะครับความเล็กกระทัดรัดของเขาเขามีให้แต่การนั่งโดยสารก็จะลำบากนิดนึงในส่วนของด้านท้ายนี่มาดูกันเลยนะครับดูได้เลยว่าด้านท้ายอะไรต่างก็เชนมาแล้วนะครับไฟเลี้ยวอะไรต่างไฟท้ายก็มีนี่นะครับเหมือนอายไลเนอร์กรีดมาให้นะครับเป็นกรอบมาให้ค่อนข้างสวยเลยแล้วไฟอะไรต่างนี่ก็คือสภาพดูดีมากครับไม่มีเหลืองแตกร้าวนะครับผม บอกเลยว่าสภาพดีมากและคันนี้นี่นะฮะท่อแต่งที่ผมพูดไปนะครับผมนี่บอกเลยว่าก็เสียงไม่ได้ดังนะครับไปตรวจตลอก็ผ่านอยู่นะครับตรงนี้เสียงไม่ได้เกินตามค่ามาตรฐานนะครับ ดูในส่วนของด้านท้ายกันหน่อยการเก็บของนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้กว้างขวางมากแต่สามารถทำได้นะครับ สามารถวางกระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 2 ใบ 3 ใบนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าจัดสรรกันดีๆก็จะเก็บได้เยอะขึ้น แต่ตรงนี้ไม่ต้องกลัว ถ้ามันเก็บไม่พอเราสามารถพับเบาะได้ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นฐานของรถ 5 ประตูอยู่แล้วเขาสามารถพับเบาะได้เป็นเรื่องปกตินะครับผมนี่ก็ถ้าไม่พอก็ turn ของขึ้นไป และในส่วนของสภาพอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ ก็ให้ดูกันเลยว่ารอยน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับผมด้านท้ายนะครับเม็ดอาร์คอยู่คู่กับรอยน็อตเลยนะครับสองฝั่งนะครับนี่ ดูได้เลยแล้วก็นี่นะครับเดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูนะครับ ดูอ่างกันเลยดีกว่านี่นะฮะ นี่ครับล้ออะไหล่แม่แรงประแจ ถ้าอะไรขาดหายไปเดี๋ยวเรามาเติมให้ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับออกรถไปอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินมีให้ครบนะครับ แล้วก็นี่นะฮะในส่วนของตรงนี้นี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับอะไรต่างๆเรียงตัวกันสวยงามนะครับ ผมตรงนี้มีแล้วตรงนี้มีเหมือนกันนะครับ นี่สภาพก็สวยๆเหมือนกันนะครับ ดูได้เลยนะฮะโอเค ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าไม่มีชนด้านท้ายมาอย่างแน่นอนนะครับ ผม มา ต่อกันด้านข้างฝั่งซ้ายกันเลยนะครับ นี่ในส่วนของสภาพอะไรต่างๆให้ดูกันเลยนะครับ ทั้งล้อแม็ก ประตูอะไรต่างๆร่องรอยขีดข่วนไม่มีนะครับ อาจจะมีเปื้อนเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้รอยหายไปแน่นอนนะครับ มันเป็นรอยเรื่องของความสะอาดเล็กน้อยครับอาจจะเป็นเปื้อนแบบคราบนะครับ คือสีขาว เวลามันมีฝุ่นมีอะไรมันย่อมมีเป็นรอยเปื้อนเป็นเรื่องปกตินะครับอ่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ ดูกันเลย นะครับเม็ดอาร์คฮึบ ฮึบแกะไม่ได้นะครับอ่ะฮึบนี่นะฮะ ดูได้เลยนะครับ ไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะฮะ ไม่มีชนมาเลยนะครับผมเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยขนาดนี้นะครับโอ้โหสภาพอย่างกับป้ายแดงเลยนะฮะมา แล้วก็ในส่วนของเบาะไม่รู้จะเห็นไหมนะฮะเดี๋ยวเราให้ตากล้องซูมเบาะให้ดูนะครับ ในส่วนของเบาะหลังแรงต่างก็เป็นเบาะผ้านะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่ดูได้เลยนะฮะ สภาพนะครับผมไม่มีฉีกขาดนะครับ ไม่ต่างจากเบาะหน้าเลยมา ในส่วนของประตูสุดท้ายนะครับ เรามาดูกันหน่อยนะฮะนี่ นะครับ ข้างห้องคนขับนะครับมา ตรงนี้นะครับ แผงประตูแรงต่างนะครับร่องรอยขีดข่วนก็คือไม่มีเลยสภาพค่อนข้างสวยมากนะครับ นี่เนียนๆเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้าแรงต่างตรงนี้ นะครับ ผมดูได้เลยว่าสภาพค่อนข้างสวยนะครับ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือฉีกขาดนะครับ นี่แอร์แบ็กตรงนี้ก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ ผมมาให้ดูในส่วนตรงนี้นิดนึงนะครับคันนี้นะครับที่สำคัญเลยคือมันเป็นรถมือเดียวนะครับนี่ลำดับเจ้าของรถยนต์แค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าสำหรับใครที่ต้องการรถไม่ได้ผ่านมือเจ้าของมาเยอะ ตรงนี้ก็เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ แล้วก็นี่ นี่นะครับผม นี่นะเม็ดอาร์คนะครับ ไม่หายไปเลยนะครับ เรียงตัวกันสวยงามมากนะครับ สีขาวอาจจะมองยากนิดนึงแต่มีอยู่แน่นอน แล้วก็นี่มา ให้ดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ไล่ไปนี่นะฮะ โอ้โห เรียงตัวกันสวยงามนะครับผมนี่ แล้วก็ในส่วนของซอกในอะไรต่างๆครับนี่ดูได้เลยนะครับรอยน็อตเนี่ยคือไม่มีขยับเลย และอีกอย่างหนึ่งครับลืมดูตะกี้นี้ไม่รู้เห็นไหมครับแต่ราคาหน้าร้านเราขายราคานี้จริงๆนะครับ 389,000 บาทนะครับแต่ถ้ามาจากคลิปผมคลิปนี้แคปไปรับส่วนลดไปเลย 50,000 บาทเหลือเพียง 339,000 บาทเท่านั้นก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็จะเป็น Mitsubishi Mirage นะครับ 1.2 GLX นะครับปี 2019 นะครับมาในราคาอย่างที่ผมพูดไปเลย 389,000 บาทแต่ถ้ามาจากคลิปผมคลิปนี้แคปคลิปนี้ไปรับส่วนลดไปเลยนะครับ 50,000 บาทเหลือเพียง 339,000 บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับใครที่หาอยู่สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0971828943 นะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหรือจะไลน์มาก็ได้นะครับ @STRCR นะครับผมเรามีแอดมินผมตอบอยู่ตลอดเวลานะฮะแคปคลิปนี้ส่งแอดมินเราได้เลยนะครับถ้าใครที่กำลังหาอยู่สำหรับวันนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ชอบเจ้าคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยอะไรต่างๆก็ได้นะครับผมเวลาของผมก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ